นี่ เอาลุง ลุงรอนี่แป๊บนึงนะลุง กูไปละ สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Just Cause สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้เราจะกลับมาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันอีกรอบจัดไปเนอะเปิดคลิปมาแบบดิ่งพระสุธาอีกแล้วนะเรียกว่า มาด้วยความเร็วแสงนะครับ พุ่งทะยานดิ่งไปสู่ปัตตภี กลางร่มก่อนฮะเดี๋ยวตาย เนอะเรียกว่าชีวิต slow life นะครับ อ่านี่ข้ามถนนอีนี่ข้ามถนน <laughs> แม่กำลังกลางร่มอยู่ดีเอามึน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 เฮ้ยจุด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 งงงงง วิ่งไปไหน ฮึบอ๋อติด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  เดี๋ยวให้รางวัลตั้งแต่เปิดคลิปเลยแล้วกันนะ อ่า อ่า ทีนี้ก็ จึ๊บ มาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เอา <laughs> ทำไมทำไมรถมันมาแทนเดี๋ยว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  คนมันต้องไปหารถดิ อ่า เออนั่นแหละแล้วก็ไปอย่างนั้น <laughs> รถบอกไอ้เหี้ยชิบหายดูดิประกอบกูทำไม เออ เอาละครับก็สำหรับในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเปิดโลกเปิดตาเปิดหูเปิดตานะฮะในเกม Just Cause สาม อีกครั้งอื้ออีกครั้ง ทำลายคนแก่ตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิง ทิ้งคนแก่รังแกคนท้องนะฮะโหเป็นกิจกรรมของผมเลยนะครับเรียกว่าเรื่องนี้นี่ professional นะอันนี้นี่ค่ายทหารนะฮะทำงานหนักเลยคนนี้ เดี๋ยวให้ตั๋วสายการบิน ตั๋วสายการบิน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า นี่เอาไปตรงโน้นเลย อ่า ว้า <laughs> เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูในค่ายทหารกันดีกว่านะครับอันนี้คือค่ายทหารของเรานะอ่ามันชอบมีปืนอะไรให้เราเปลี่ยนแปลกๆอยู่เรื่อยเลยนะครับอันนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ เป็นบ้องมาเชียว เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ่ามาเป็นเป้า <laughs> มาเป็นเป้าให้หน่อย ซึบอ่าโอเคเป็นเป้านิ่งนะ <laughs> ย่างสดไอ้นี่งงอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะอ่ามึงมาด้วย อ่ามึงก็มาด้วย นั่นมันห้อย ห้อยกันเป็นพิธีเลยนะ อ่าอีนี่อีป้าดึงมาด้วยอ่ะ อีนี่มาต่ออีนี่ต่อ เอาติดติดเอาติดติด แล้ว ขาดัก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  เอาขาไอ้นี่มาห้อยกับขานี่ เป็นโรคชักกระตุกนี่มึงเออออกมา แหมแต่ยังสู้ปืนนี้เราไม่ได้นะอันนี้นี่บ้องกว่านะ ป๊าบนี่เด้งเด้งแปมแปมแปม พอพอเฮ้ยถังแปมแปม มีอะไรอีก มีปืนพก เย็ดเดม ปืนพกนี่นี่อะไรอะ ลูกซองคู่เย็ดเด้ นี่ดูดูวิธีเปลี่ยนปืนวิธียัดกระสุนเนี่ย คลิกคลิกโอ้โหมึงวิธีคนจริง เอาถังไม่ระเบิดเฉยน่สำหรับวันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่โดนชนตายได้ไงเอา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  เอาไปชนได้ โอ้โห ใครสอนมึงขับรถนะวันนี้นะผมจะมาอธิบายอีกหนึ่งอย่างนะที่น่าสนใจนี่มาชนอะไรกันอีกวันนี้ ก็คืออ่าวิธีการ Delivery นะครับ เป็นการเรียกสินค้ามาส่งหน้าบ้านท่านนะฮะโดยที่ อะไรก็ตามนะที่เราต้องการนะอาทิเช่นปืนนะครับนะมีปืนหลายรูปแบบเลย เขาเรียกว่าปืนอะไรปืนคริสทูเปอร์วีใช่ไหมอันนี้ อะไรก็ได้นะที่เราต้องการ ไม่เว้นแม้กระทั่งรถถังนะฮะแล้วก็เครื่องบินก็ได้นะครับ นะพวกฮอต่างๆนะฮะที่เราต้องการเราสามารถเรียกมันมาได้เลยนะครับนี่ มีรถบรรทุก <laughs> รถบรรทุกทำไมกระโดดได้วะเนี่ยรถถังอันนี้เรียกนะครับจากนั้น จากนั้นเราก็แค่ โยนนะฮะเจ้านี่ไปนะครับ มันก็จะมาส่งเราถึงที่ แบม ชึบมาแล้ว นะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นบริการพิซซ่าถึงหน้าบ้านท่านนะฮะ ชึบ ยืนอะไรกัน ยืนอะไรแม่ชี แม่ชีทำอะไรแม่ชี รอรถเมล์รอรถเมล์เอานี่เอาซิงซิงซิง ซิง อืม พวกเดียวกันก็ยิง อ่าเรียกได้ว่า ยิงแหลกแจกทีวีสีเอาวิ่งวิ่งวิ่งซิวิ่งซิแฮมจานโล รถถังนี้นะครับยังมีความสามารถพิเศษนะในการตีไนตรัส หรือว่าไนตรัสออกไซด์ ชึบ น่าสามารถกระโดดได้ด้วยนะอ่ากระโดด กระโดดกระโดด <laughs> ทำไม จอมันมึนจังวะฮะ ระบบการบังคับรถในเกมนี้นี่ ค่อนข้างลำบากจิตใจนะ ก็คือต้องกดเมาส์กลางนะครับในการกระโดดอ่ากดสองที อ่ามึงจะคึกคืนเกินไปแล้ว คนเล่นยังมึนหัวเองเลยเนี่ย หมั่นไส้หมั่นไส้ มันจะไปไหนในวันนี้รถถังติดในตัด บ้านใครก็สอน แต่ไม่แน่นะอนาคตเราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ มีป้อมนะมีป้อมมีป้อม มีป้อม มันน่ ได้ทำอะไรอะ รถมอไซค์เหรอ กระโดดอึ๊บ ไอคนอยู่บนป้อมเนี่ยชิบหาย เดี๋ยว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 เอามากัน นี่มึงไม่รู้อีโนอีเน่เลย บ้านมึงพังแล้วมึงยังนั่งชิวทำไมพวกมึงนิ่งแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมน่าเห็นถังแก๊สได้ไหมฮะ เจ้าสิ่งนี้นะเป็นตัวโจ๊กประจำเกมนี้เลยนะเรียกได้ว่า ไว้เป็นอ่าเครื่องเล่นนะครับสำหรับแกล้งใครหลายๆคนนะเดี๋ยวเราหา ไม่มีเหยื่อแบบน่าสงสารเลยนะฮะมีแต่เพื่อนเรานะครับ โธ่เอ้ย เฮ้ยนี่ไง อ่า สวัสดีพี่ จากนั้นนะเราก็เอามาเกาะกับไอ้นี่ ชืบมาปั๊บจากนั้นนะเอาปืนนะครับยิงไปที่หัวของถังแก๊สนะ ถังแก๊สก็จะ <laughs> ไปดูแล้ว ถือเป็นของเล่นที่ใช้ได้นะครับใช้ได้คุณภาพเยี่ยมตัวนู้นมีไอ้นั่นด้วยนะครับผู้ชม ไอ้กังหันไฟฟ้านะกังหันลมนะครับ เดี๋ยวทำการยืมรถคนแถวนี้แล้วกันนะ อ่า <laughs> ถีบหน้า ไป มันมันยกล้อไงวะ ยกล้อไงวะเกมนี้ มันไม่ใช่ยกล้อโถเอาแล้วไปชน <laughs> ไปชนรถก็พังอีก โอ้ยนี่นี่หันกลับเลย โทษโทษ ระเบิดซ้ำระเบิดซ้อน เฮ้ย หลบไปเอ้ยตรงนี้มี รถแรง รถแรง ขอยืมหน่อยเพื่อน ชีวิตจริงอยากได้สักคันนะครับ แหม ไม่มีปัญญาซื้อ มอไซค์บิ๊กไบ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 ค์ บิ๊กไบค์ปวดเมืองนะช่วงนี้นี่ ราคาบิ๊กไบค์นี่เข้าถึงง่ายนะครับดาวไม่กี่บาทจะสามารถออกรถได้เลยใช่ไหม เรียกได้ว่าโหคนที่แบบซื้อมาเป็นชาวบ้านนี่ขับกันแว้นแว้นเชียวนะ ขับไม่รู้อีโนอีเน่นะครับก็ระวังตัวด้วยนะเห็นตายกันมาเยอะแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันฟาร์มวัวด้วยป่ะดื่มนมวัวแดง ดื่มนมวัวแดงกันเถอะพ้องไทย เพราะมันอร่อย และถูกรักอนามัย เอ้าเศรษฐกิจสดใส เศรษฐกิจสดใสร่างกายแข็งแรง อ่าวัว วัวคว่ำเลยโถเอ้ยน้องวัว อะไรมาเนี่ยมาคันนี้อ่าไปไปลูก อ่า <laughs> ไป วัวก็ไปดีแล้วนะฮะ ถือว่าเป็น วัวที่ให้ผลผลิตได้ดีนะครับวัวไปดีแล้วนี่อะไรเนี่ย moonwalk moonwalk นะฮะ อ่า มีหัวเราะด้วย อ่า โอเค จากนั้น เราทำเป็นวัวอวกาศนะฮะ โดยที่อ่าไปก่อกับรถคันนั้นนะครับอ่าไปลูก ไปเลย ไป <laughs> ไป เอาลูกหมุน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  วัววัว วัวเออ วู้ฮู้อีกไหมมีอีกมีตัวมีตัวมีตัว วัวจ๋า เอออุ้ยนมใหญ่ นมใหญ่ นี่เป็นที่มาครับว่า วัวแดงแรงฤทธิ์ จับมัน โม ติดกับตรงนั้น อ่า แล้วกดปั๊บ กดปั๊บ วัวบิน <laughs> ไปนู่นเลยมึงเอ้ยไปไหนไปไหนแล้ววะ อูได้ที่หนึ่งเลย ไม่ได้การระเบิดก็ไม่มีให้เห็นนะ ไปดีนะวัวตัวนี้ ใครยิงอะไรกันตบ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  ฮะ ยิงอะไรกัน นี่ก็ลงไม่เคยจะสวยเขาเลยนะ ลืมวิธีการลง มันต้องกดอ่ากลางร่มก่อนแล้วยืมรถ นะมันก็ลงไปอีป้า ไป ออกมายิงไก่บ้านี่นะ แหมตรงนี้นี่ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ คนเล็กของเล่นใหญ่ ชอบชอบแถวนี้นี่ชอบ เราสามารถ นำรถมันไปเกี่ยวกับกังหันได้ <laughs> แค่คิดก็ชั่วแล้วเนี่ย เฮ้ย มาเนี่ย อืม อ่าเอาไม่ถึงโอ้ยเอาอันคันนี้มานี่ก่อนก็ได้ มานี่มานี่มานี่ อ่ามาแล้วนะฮะ ชึบโอเค ทีนี้ก็เอาอันนี้ ไปเกี่ยวกับอันนั้น นะ <laughs> ไปไปเล่นเป็นชิงช้าสวรรค์เลยนะวันนี้ สนุกแน่นอนครับโอ้โหดู ต้องต้องมี มีหนึ่งก็ต้องมีสองครับคุณผู้ชม อ่ามีหนึ่งก็ต้องมีสอง เดี๋ยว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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว คันนี้เราจะติดเป็นแพ็กเกจพิเศษให้เลยนะ อ่าเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่คันนั้น หายไปได้เช่นไรเอาแล้วไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไป วันนี้ก่อน กลับมาดิเอาแล้วไปไหนแล้ว เออเอา เอาแล้วหมุนติ้ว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 มันหมุน แล้วมันหมุนอะไรของมึง เออ เรียกได้ว่าตรงนี้นี่ทำเลดีเลยเนี่ย เหลืออย่างเดียวคือเหยื่อนะครับ อ่าเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาขับมอไซค์กินลมเยอะนะมึง <laughs> อ่ะวันนี้ วันนี้อ่า โอ้เป็นผู้หญิงขับก็เลยช้านะฮะ ไปไหนจะไปไหน อ่า มาให้กูเล่นก่อน <laughs> มาให้กูเล่นก่อน เจ๊ เจ๊ได้รู้แน่นอนเตรียมตัวไปสบาย อ่าเอาละฮะ เดี๋ยวมาชนกูทำไมเนี่ย เอาละทีนี้ เอาเจ๊ไปขึ้นไปตรงนู้น ขึ้นยังเอาไม่ติด เจ๊ไม่ติด ทำไมไม่ติด งั้นเจ๊เจ๊มานี่เจ๊ อ่าโอเค เอาแล้ว ใครสั่งใครสอนให้มึงขับรถไอ้โอ้ย อ่า ป้าบ เอาแล้วมึงเจ๊ <laughs> เจ๊บอกมึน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  เจ๊เจ๊ไม่ไหวแล้วแม่เป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดเลยนะชีวิต ชีวิตได้แกล้งคนนี่เป็นอะไรที่แบบ the best the best of the best อ่าขับขี่ปลอดภัยได้ครับรถมิสเตอร์บีน รถมิสเตอร์บีน ไปลูก แง่ โอ้โหเป็นการแกว่งที่แบบ โปรเจกต์ตายสุดยอด ไปแล้ว มันน่าจะมีแบบอะไรที่แบบแปลกๆนะรู้สึกว่าข้างหน้านี่มี quest นะครับอีกอ่าหกร้อยเมตร ชึบนะใช้วิธีเร่งเทอร์โบ เทอร์โบเลาะป่า <laughs> ชนทุกป่าเลย out of gas โอเคมี quest น้ำมันหมด quest น้ำมันหมด คือต้องไปเติมน้ำมันให้มันใช่ไหม อืม ลุงจะไปซื้อน้ำมัน เอา เอา งั้นมึง มึงไปด้วยกัน <laughs> เออ ลุงมึงก็ลุงมึงก็ตามเข้าไปด้วยเอา เออ ไปกัน <laughs> quest บ้าเลยวะ จู่ๆมึงคนขับรถมึงไม่เคยสอนเหรอ ว่าต้องขับรถกันยังไง อืมส่งมาหนึ่งกล่อง แม่ม อ่าอีนี้นี่ยัง คุยโทรศัพท์เล่น มึงไม่เห็นอะไรจริงเหรอเนี่ย มา นี่เป็นฮออะไรวะเนี่ย เจ็ดเด้สีทองด้วยนะครับ แบบนี้ ถ้าทางจะเป็นของแรง โอ้ เอาเฮ้ยกดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวฮอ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  ขอก่อนไอชิบ โอ้ย อืม เฮ้ย เกิดอาการ how to งงแน่ บินไม่เป็น เดี๋ยวนะว่าแต่อ้าวอ๋ออ๋อยิง missile กดนี่ จัดไปลูก แล้วกดปืนกลล่ะ อ๋อ กดค้าง มันละมึงทีนี้ มันละมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา report ป้า มากับเครื่อง น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้นะ เอาละมึงไป ป้าป้าเราไปพเนจรกันนะวันนี้ โอ้โหเร็วมากนะครับ แถมเจ้าฮอนี้ยังมีไนตัสอีกด้วย หอบ้านมึงมีไนตัสหรอปะ เพิ่งเคยเห็นแล้วป้ามึง <laughs> ป้ามึง ป้าหมุนมีความสุขมากเลยนะครับ ข้างล่างนี่จะมีไอ้นั่นด้วยนะครับ อ่าเป็นรางรถไฟนะ เราสามารถไประเบิดรถไฟได้นะ อ่า อ่ารถไฟ <laughs> รถไฟเงือบ รีบไปอย่างด่วนพิเศษ พิเศษใส่ไข่เฮ้ยรถไฟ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  มุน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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  What What the fuck Get K เออ โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับใน Just Cause สามนะฮะในวันนี้นะครับก็ขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบเกมนี้นะครับอยากให้เล่นต่อก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครมีอะไรแนะนำนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทาง จี ทู เอ ดอท คอม นะครับที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะครับแล้วก็ทาง NVIDIA ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ